ครับก็สวัสดีนะครับ ครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับก็นี่เลยครับวันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับผม มาดูพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินอยู่หลังหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับผมในหมู่บ้านเลยนะครับ น้ำไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับ ที่ดินเนื้อที่สี่ไร่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับก็นี่เลยนะผมที่ดินแปลงที่จะขายนะครับ ก็คือแปลงที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี่นะครับผมที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่สี่ไร่นะครับสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกสี่สิบห้าตารางวา เป็นพื้นที่อยู่ในเขตของตำบลนนทรีนะครับผมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี อ่าที่ดินนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นๆไว้เลยนะครับผมอยู่ในหลังหมู่บ้านนะครับ นี่คือในหมู่บ้านนะครับผม เสาไฟฟ้าถึงตรงนี้เลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาถึง อ่าถึงที่นะครับผมถือว่าถึงที่เลยที่แปลงนี้ อ่าที่ดินของเรานะครับผมตรงนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผม เข้ามาอ่าจริงๆรถสามารถเข้ามาได้นะครับผมแต่ผมจอดตรงนั้นไว้เฉยอาจจะเป็นรถใหญ่หน่อยนะครับผมเป็นรถกระบะนะครับ พื้นที่เราจะอยู่หลังหมู่บ้านเลยนะครับ ที่ดินเป็นที่นานะครับผมอยู่ด้านหน้าลูกค้านี่นะครับผม แปลงนี้เลยนะครับ ที่มี ต้นยูคาลิปตัสอ่าปลูกล้อมล้อมไว้นี่เลยนะครับผม นี่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้สวยนะครับผมสามารถมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่ลูกค้าได้เห็น นะครับนี่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นวิวเขาเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเรามองจุดตรงนี้เรา ในพื้นที่ของเรานะครับ ก็สามารถมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินของเรา ก็หลักแนวเขตนะผมก็คือ แนวต้นยูคาลิปตัสนี่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับ ทาง ตัวนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ รถสามารถขับเข้ามาได้นะครับ เป็นรถกระบะนะครับผมหรือว่ารถเกษตรนะครับ นี่นะครับผม ก็ตรงนี้ที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ พื้นที่ก็อยู่หลังหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักอาศัย ของชาวบ้านนะครับ ผมที่อยู่ละแวกนี้เลยนะครับ มีหลายหลังเลยนะครับผม เป็นพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้าน ที่ดินเป็นที่นาสี่ไร่นะครับผม นี่นะครับ หน้ากว้างตรงนี้นะครับผมหน้ากว้างตรงติด ทางสาธารณประโยชน์นะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมที่ติด ทางสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างก็ถือว่าสวยนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรได้นะครับ พื้นที่ก็ข้างเคียงก็เป็นพื้นที่นานะครับผมส่วนนี้ก็ทำ ที่นาทำสวนกัน พื้นที่ เป็น พื้นที่ลักษณะจะเป็นนะครับผมก็คือเป็นพื้นที่นา แล้วก็บาง จุดก็เป็นพื้นที่สวนนะครับ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวเขานะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้วิวเขานะครับ ผมเดินมาฝั่งด้าน ซ้ายมือนะครับ เขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นที่นาก็ สังเกตง่ายๆคือเป็นพื้นที่คันนานะครับผม แต่ว่าหลักเขตหลักหมุดนะครับหมุดผมหาไม่เจอนะครับ แล้วก็คือจุดตรงนี้ก็คืออที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นบริเวณด้านหน้าที่ ด้านหน้าก็จะเป็นที่นาแล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับผมที่ดิน อยู่หลังหมู่บ้านเลยพื้นที่สี่ไร่ เขตนนทรีนะครับผมที่แปลงนี้สวยมากๆก็เข้ามาจาก ถนนหลัก ไม่ไกลนะครับผมแปลงนี้ เข้ามาจากถนนหลักน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สัก สี่ถึงห้า กิโลนะครับผม แล้วก็ห่างตัว เส้นสามศูนย์สี่เส้นสุวรรณศรนะครับ แปลงนี้เส้นสุวรรณศรน่าจะเข้ามาอยู่ราวๆประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลนะครับผมนี่นะครับ สวยครับผมแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ขายเพียงราคาไร่ละ สองแสน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นพื้นที่ในเขตหมู่บ้าน ไฟฟ้านะครับผมก็อย่างที่ผมได้เห็นที่ถ่ายให้ลูกค้าดูต้นๆคลิปนะครับผม มีเสาไฟฟ้าแล้ว ถ้าแปลงนี้จะต่อเข้ามาก็ นิดเดียวนะผมน่าจะเสาเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ ถือว่า อ่า อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ถือว่าในหมู่บ้านเลย สามารถซื้อนะครับผมแล้วก็ทำเป็น บ้านสวนบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ หรือจะตรงนี้จะทำเกษตรก็ได้นะครับผม ถือว่าเป็นแปลงสวยๆอีกแปลงเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าที่นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมที่ดินแปลงนี้นะครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สาม แล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่นะครับ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆในเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังมีที่ดินหลายแปลงที่ยังไม่ทันได้ลงให้ลูกค้าชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาซื้อขายกันอีกแปลงนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ